แต่ในเมื่อพรรคเพื่อไทยทำเรื่องแลนด์สไลด์ไม่สำเร็จนะคะพรรคก้าวไกลได้เป็นอันดับหนึ่ง ลองจัดตั้งรัฐบาลแล้วแต่ทำไม่สำเร็จส่งไม้ต่อมาให้เพื่อไทย สิ่งที่เราทำตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเกมของการเมืองแต่เรากำลังจะฟอร์มรัฐบาลที่แข็งแรงให้ได้เพื่อที่จะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนต่อไป นะคะ เมื่อกี้ที่ได้เจอกันนะคะกับคุณพิธาก็รับฟัง
อุ๊งอิ๊งชลน่านบุกขอขมาก้าวไกล
นะคะแล้วก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันในหลายๆจุดเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยลองไปถามทางพรรคก้าวไกลด้วยก็ได้เราไม่มีปัญหากันนะคะแล้วเราอิงคิดว่าในเวลานี้เนี่ยเราทำงานกันอย่างผู้ใหญ่ เราพูดกันแบบผู้ใหญ่ที่คุยกันว่า เราจะทำยังไงให้ประเทศเดินต่อนั่นคือสิ่งที่เราต้องการทั้งสองพรรค แต่ออก
เพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยนะครับในสภาพมิติการทำงานก็ทำงานด้วยกัน ด้วยดีได้อยู่แล้วนะครับแต่มิติทางการเมืองในสภาพบังคับเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่พวกเราทราบและรู้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนที่คุณแพทองธารได้กรุณาเล่าให้ฟังเรามาพบปะมาแลกเปลี่ยนมาหา หนทางช่องทางดูสถานการณ์การเมืองทั้งหมดว่าควรจะเป็นอย่างไรกันนะครับ
มีโอกาสไหมพี่อ้วนที่จะกลับมาเป็น 312 เสียงกับภาคี 8 พรรคเหมือนเดิม ลองฟังดูว่าคุณภูมิธรรมจะพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไง
ผมก็คุยทั้งหมดแล้วครับได้พูดคุยกันอย่างดีแล้ว ก็บอกไปแล้วว่าผมได้ขอโทษไปตามต่อมาฐานะแล้วเรารู้สึกว่าถ้าอะไรเราก็ถือว่าเราได้ทำงานไปถ้าได้อะไรที่คิดว่ามันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดอะไรผมก็พร้อมขอโทษเพราะว่าอยากให้ประเทศมันเดินหน้าอะไรก็ได้สามารถให้มันเดินหน้าไปได้ก็ดี ทุกอย่างก็ได้พูดคุยแล้วทุกคนก็ฟังแล้วก็ไปช่วยกันคิดต่อยังมีเวลานะครับ
จะมีโอกาสกลับมาเป็น312 เสียงหรือว่าจับมือกับก้าวไกลเหมือนเดิมไหมครับ
อีกสักครู่ไม่นานก็จะได้ทราบครับ ก็ดีครับได้มีการคุยกันก็ดีอยู่แล้ว ก็ทุกอย่างก็ได้ฟัง
น้อย